ต่อคำ
ต่อคำทายชื่อเพลง ทายชื่อเพลงยุค เก้าสิบ กันหน่อยดีกว่า
เก้าศูนย์เหรอ
เอ อเกิดทันป่ะเกิดทันป่ะ
เกิดทันเก้าเจ็ดอะ
ปลายปลายเก้าสิบเพลงแรกนะเพลงแรกหัวใจ
ปลายปลาย ล้มเหลว
เจ็ดพันเงี้ยเหรอหัวใจกระดาษ
โอ
เอ้ อของพี่อู๋
อ๋อโอ้อ๋อที่เล่ากันมันก่อนอะ
อูไหน รู้จักเขาด้วยเหรอต่อไปทิ้งรักลง
แม่น้ำ
เอ้ยอันนี้รู้จักเหรอ
รู้จักดิปล่อยให้ไหล
เออ ของใครรู้ป่ะ
เจเจ
ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ทั้งคู่เลยใครอะใคร
ของ Why Not Seven เอ
อ๋อ
อเพลงที่สาม
ครับ
ความ
ความ
จะตะโกนทำไมเล่า
ความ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 เย็นฮะ
เพลงคือความลับ
ความโอ้ย
รู้จักเปล่า
ไม่รู้จัก
โปรเจกต์เฮด
ร้องไงพี่
ยิ่งฉันใกล้เธอ
อ๋อ
เท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจอ่ะเพลงต่อไปโอ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ลูกบอลทำไมล่ะ
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บอะไรวะ
ไม่ถูก
โอ้ยอะไรพี่
โอ้ยโอ้ย อันนี้ของพี่แจ้
อ๋อพี่แก้
เอออันนี้พี่แจ้เบนชลาทิศเข้ามาร้องใหม่อ่ะต่อไปใจ
อยู่เพลงคำสั้นอยู่ว่าพี่ใจอะไรอะใจ สู้หรือเปล่า ใจสู้
ใจสู้เลยฮะ
ใจสู้เลยครับ
มั่นใจฮะ
ผมไหน ใจสู้อะไรอะ
เพลงใจนักเลงของพงษ์พัฒน์
ร้องไงวะ
เธอได
ได้กับเขาโอ้คุ้นคุ้น
้กับเขา ก็คงโชคดีเออ
อ๋อครับ เดี๋ยวรอบหน้าพี่เจอผมแน่พี่
อ่าได้ดิ